เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสรุป trait ที่มีชื่อว่า Monter Trainer ครับ ซึ่งเป็น trait ที่ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากๆนะ เพราะว่าเซตเก่าๆเนี่ยมันไม่มี trait แบบนี้นะครับ ที่จะสามารถเรียก monster มาช่วยสู้ได้ แถมเราสามารถเปลี่ยน monster ได้ด้วยตามสถานการณ์ที่เราอยากเปลี่ยนนั่นเองครับ แถม monster ตรงนั้นเนี่ยจะสามารถเก่งขึ้นได้เรื่อยๆด้วยนั่นเองครับ โดยโบนัสแต่ละขั้นของ trait นี้นะครับก็คือเมื่อเราวาง Lulu ลงสนามนะ เราจะสามารถเลือก monster 1ตัวจาก 3 ตัวเลือกนี้ได้ โดย monster นะครับก็จะได้รับ XP หลังจากจบการต่อสู้ แล้วก็จะได้รับ XP เพิ่มหากช่วยโค่นล้มศัตรูด้วยนะครับ เมื่อ monster level up นะครับจะสามารถได้พลังเหมือนแบบวิวัฒนาการ Evo แบบเก่งขึ้นเนาะก็จะมีตอนเลเวล 15 ที่วิวัฒนาการได้ แล้วก็ 30 ก็วิวัฒนาการได้นะครับ ก็จะได้รับความสามารถ skill ต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะ มันคือ trait ที่เราสามารถพัฒนาฮีโร่ในสนามได้ครับ ให้อารมณ์รู้สึกเหมือนเราเล่นโปเกมอนเทรนเนอร์เลยทุกคน feel เดียวกันเลยนะ โดย unit นะครับของโดยผมจะแนะนำ skill ของแต่ละตัวนะครับ แต่ว่าตัวแรกเนี่ยที่เราจะต้องซื้อมาเลยก็คือ Lulu ครับ Lulu เนี่ยเหมือนเป็นเทรนเนอร์ที่มีโปเกมอนอยู่ 3 ตัวนะครับ พอเราลง Lulu ไปปุ๊บเราก็จะสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น Kog'maw Smolder หรือ Rammus นะครับ Lulu ก็จะเป็นเทรนเนอร์ตรงนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยนะครับ ก็คือตัวแรก Kog'Maw นะครับ skill เนี่ยจะเป็นการที่ได้รับ AP +1 ต่อเลเวลของเทรนเนอร์นะแล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทมนต์นั่นเองครับ โดย Active Mana เต็มนะครับ การโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยจะสร้างโบนัสเวทให้กับเป้าหมายหลักนะครับ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดอีก 2 ตัวครับ แล้วก็ลดเกราะเฉดลดกายภาพ Thunder 30% นาน 4 วิด้วยนั่นเองครับ Kog'Maw นี่ถือว่าเก่งมากๆนะ โดยถ้าเลเวลถึง 15 แล้วนะครับ ไอ Kog'Maw ตัวนี้เนี่ยเมื่อใช้ skill ก็จะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 12%ตลอด fight ส่วนถ้าเลเวล 30 นะครับ ก็จะได้รับการโจมตีที่ไม่จำกัดระยะเลยนะครับ แถมเพิ่มโบนัสความเร็วโจมตีอีก 15% ความเร็วโจมตีสูงสุดนี้นะเพิ่มเป็นถึง 6 เลยนั่นเองครับ ปกติ Max Speed จะเป็น 5 แต่รอบนี้เป็น 6 เลยนั่นเองก็เวอร์อยู่นะทุกคน ตัวต่อมานะครับก็คือ Rammus รอบนี้เป็นโปเกมอนแท้งของเรานะครับ มี passive ติดตัวก็คือได้รับเกราะแล้วก็ต้านทานเวทต่อเลเวลของเทรนเนอร์เนาะเมื่อ mana เต็มนะครับจะสร้างโล่ตามพลังเวทนะครับนาน 4 วิถ้าโล่แตกเนี่ยก็จะระเบิดใส่ศัตรูใกล้ 3 ตัวนะ สร้างเวทตามเกราะแล้วก็ต้านทานเวทแล้วก็ stun ศัตรู 1 วิด้วย เมื่อเลเวล 15 นะจะ EVO วิวัฒนาการคือเมื่อใช้ skill เนี่ยจะกระโดดไปยังศัตรูกลุ่มที่หนาที่สุดระยะ 2 ช่องนะครับ พร้อมเยาะเย้ยศัตรูให้มาตีตัวเองด้วย แล้วก็ได้รับพลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้นต่อเป้าหมายที่ ถูกโจมตีหรือถูกยั่วยุนั่นเองครับ เมื่อเลเวล 30 นะครับ ก็จะได้รับเกราะแล้วก็ต้านทานเวทเพิ่ม 1 ต่อเลเวลนะครับ ก็เพิ่มระยะเวลา stun เป็น 1.5 วินะครับ ถ้าเราขาดแท้งเนี่ยเราก็เลือกโปเกมอน Rammus มาได้เลยนั่นเอง และตัวต่อมาครับตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Smolder นะครับ ตัวนี้เป็นนักเวทเผาใส่ burn สุดปวดนั่นเอง passive เนี่ยก็คือได้รับ AD เพิ่มขึ้น 1%ต่อเลเวลของเทรนเนอร์เนาะ ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยจะทำให้เป้าหมายติดสถานะ burn หรือตัด heal นั่นเองครับ 5 วินาที โดย burn เนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงตาม HP ทุกๆวินะครับ แล้วก็ wound เนี่ยหรือตัด heal ก็คือลดการ heal ลง 33%นะครับ เมื่อ mana เต็มเนี่ยก็คือจะสร้างความเสียหายกายภาพตาม AD ใส่เป้าหมายหลักนะครับ แล้วก็มีความเสียหายเวทตาม AP ใส่ศัตรู 3 ตัวด้วยนั่นเองครับ และเลเวล 15 นะครับ จะวิวัฒนาการคือทุก 2 ครั้งที่ใช้นะครับ จะยิงลูกไฟระลอกที่ 2 ใส่ศัตรูถัดไปครับ เป็น 75% ของ damage นะครับ แล้วก็ถ้าเลเวล 30 นะครับ จะสามารถเจาะเกราะ 60% แล้วก็ลด mana สูงสุดลง 10%ใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองครับ บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆนะไอ trait Monster Trainer ตรงนี้นะ เพราะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนใช้ได้ตามสถานการณ์เลย เราอยากได้ tank อยากได้ carry อะไรเงี้ย เปลี่ยนตามที่เราคิดได้ดั่งใจเลยนั่นเองครับ ต่อมาครับ trait ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันเล่นเป็น Juggernaut ครับ Juggernaut Lulu Juggernaut Kog'Maw Juggernaut Smolder อะไรเงี้ยแต่ว่าตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นเป็น Lulu นะ ก็ถ้าเป็น Kog'Maw เนี่ยก็ใส่เป็นกุนซูอาร์คแองกันเบดนะครับถ้าเป็น Smolder ก็ใส่โชจิน IE แล้วก็ Guard Break นะครับ ส่วน Lulu อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวแทงก็คือ Rammus นั่นเองนะทุกคนตรงนี้เนี่ยเล่นเป็น Juggernaut เนาะถ้าเราจะเล่น Smolder carry หรือ Kog'Maw carry นะครับ ส่วนถ้าเราเล่น Rammus tank เนี่ยก็ไป flex carry เอานะครับ ตรงนี้ยังไม่รู้ว่ามีอะไรที่โหดๆแต่ว่ามัน flex อยู่แล้วทุกคน ผมว่ามันเหมาะกับการที่แบบถ้า Lulu ออกมาเยอะเพื่อนๆก็สามารถเล่นได้เลย ถ้าขาดจอกอขาดตัด heal อะไรเงี้ย มันเอามาใส่เสริมช่วยทำให้ comp เรามี คุณสมบัติของตรงนั้นที่เราขาดไปนั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เล่น slow roll level 7นะทำพวก unit ที่เราต้องการโปเกมอนของเราเนี่ยให้ 3 ดาวนั่นเองครับ ซึ่งผมก็มี game fight ให้ดูด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเลือกเป็น Kog'Maw 3 ดาวแล้วด้วย แล้วก็เล่น frontline เป็น Juggernaut นะครับ บอกเลยว่าอึดๆตึงๆนะ แถมได้กากอยแล้วก็โมกุมิลเนาะแล้วก็สเกลลิ่งกุนซูนะ Kog'Maw ตรงนี้แบบยิงแบบผึบผึบผึบค่อยๆอ่ะค่อยๆอ่ะ Kog'Maw นี่มากี่เซตส่วนใหญ่เป็น item แบบนี้นะ มีเซตที่แล้วแหละที่มันเป็น AD เว้ยทุกคนแต่เซตนี้มาเป็นแบบนี้ครับ บอกเลยเนี่ยดูดิโคตรดีนะสเกลอาร์คแองแล้วก็สเกลกุนซูอ่ะโอ้โห combo คอมจอยอะชนะชิลเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก fight หนึ่งนะครับ ตรงนี้เจอในส่วนของ sniper นะครับ Kog'Maw เรายังตีแม่งตีเสาเว้ยแต่ว่าได้อยู่ครับ comp เราเนี่ยมันค่อนข้างเก่งมากๆนะ ถ้าเรา cap แล้วทุกคน ขอแค่ Kog'maw ไม่โดนแบบตีอ่ะพอเจอ snipe ก็พยายามหลบ position ด้วยนะครับ เพราะว่า Kog'maw เราน่าจะโดนพวกเคสลินซูมได้ ตรงนี้เนี่ย chill เลยนะ ดูดิ แทงมันอึดมากอะทุกคนมันทำให้แบบเราสเกลคูนซูกับอาร์คแองแบบได้เปรียบมากๆเลยนะฮะเนี่ยแป๊บเดียวทุกคนเล่นง่ายๆครับ top four chill ๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก fight หนึ่งนั่นเองครับ ตรงนี้เจอในส่วนของไคสะรีโลนะ ก็ damage แรงมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราไหวหรือเปล่านะ comp เราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะแพ้ comp ที่มันเน้น scaling เหมือนกันครับ ยิ่งถ้าเป็นพวก Soul Fighter อะไรอย่างเงี้ย comp เราจะแพ้ได้ค่อนข้างง่าย เพราะว่า Soul Fighter เนี่ยเขา scaling ทั้งทีมใช่ไหมทุกคน แต่ Kog'maw เนี่ยมัน scaling แค่ตัวเดียวนะครับ มันก็เลยสู้พวก Soul Fighter ไม่ค่อยได้ ตรงนี้ก็ยังไหวอยู่ชนะไปครับ แต่ตอนที่ผมไปเล่นเป็น Smolder เนี่ย ผมว่ามันก็เก่งอยู่นะ แต่ไม่ได้เก่งเท่า Kog'maw นะครับ Smolder เนี่ยผมถือว่ามันเอามาช่วยเสริม trait ตอนแบบตัดฮิวอะมันไม่ได้แบบเหมือน Kog'maw ที่เอามาเป็น carry เพราะว่ามันมี chain ในตัวมันเอง อย่างเงี้ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยดูดิ เจอในส่วนของ Soul Fighter แล้วโดน scaling ด้วย trait ของมันเนี่ยไม่ไหวครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางการเล่น trait Monster Trainer กันนะครับ trait นี้เนี่ยถือว่าเป็น trait mechanic ที่ผมว่าถือว่าสร้างสรรค์อยู่นะ เพราะว่าเราสามารถเลี้ยง monster ได้ monster เรา evo ได้ ผมจำไม่ได้ว่าเซตไหนมีหรือเปล่า แต่เหมือนไม่มีหรือเปล่า ถ้ามีเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มานะอะไรที่มันคล้ายๆแบบนี้เนาะ เปลี่ยนตัวได้เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมาเนี่ยเป็นเทรนเนอร์โปเกมอนนะครับ ถ้าข้อดีของ trait นี้เลยก็คือ monster เราเนี่ยสามารถพัฒนาได้จนเป็นตัวแบกเกมในช่วงของ late game นั่นเองครับ แล้วแต่ว่าเราเล่นเป็น Kog'Maw หรือเล่นเป็น Smolder นะครับ แล้วก็ข้อดีที่ 2 เลยก็คือมีความหลากหลายรูปแบบการเล่นเนอะแล้วแต่ว่าเราขาดอะไร ขาด damage เวท มีของเวทก็เล่น Kog'Maw มีของ AD ก็เล่น Smolder ขาดตัด heal ด้วย ถ้าขาดแท้งก็เล่น Rammus อะไรเงี้ย มันเลยแบบเป็น trait ที่ดีอ่ะ เป็นเสริมด้วยนะ แต่ว่าที่หนึ่งเนี่ยอาจจะต้องเฟกหรือหา carry อื่นมาช่วยนะ ทุกคนข้อที่ 3 เลยนะครับ มีความแฟนตาซีแล้วก็เล่นได้สนุกนะสำหรับผมนะ เพราะว่ามันมีความหลากหลายที่เราสามารถเอาไปใช้ได้หลาย comp นั่นเองครับ แล้วแต่ว่าเราขาดอะไรนะ มาดูกันที่ข้อเสียบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือต้องการเวลาให้ monster เรา evo level up เนาะถ้าเราแบบจะเล่น Monster Trainer เป็น carry เป็นแท้งอะไรเงี้ยแล้วเราต้องการเลี้ยงน้องเร็วๆเนี่ยอาจจะต้องได้มาเร็วแล้วก็ roll 3ดาวอย่างเงี้ยนะครับถ้าได้มาช้าเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเสริมแค่แบบแล้วก็ต้านทานเวทแล้วก็แท้งอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเนาะก็ต้องได้มาเร็วนิดนึงครับ2เลยคือถ้าสู้แพ้ก่อนแบบเลเวล15 หรือเลเวล30เนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่าเนาะนะครับมันอาจจะแบบเราไปใส่ตัวอื่นดีกว่า หรือไปหา item อื่นมาดีกว่า พวกตัด heal พวกเจาะเกราะที่แท้จริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาช่วยอะไรตรงนี้แล้วนะ3เลยเนี่ยมันมีความเสี่ยงของผู้เล่นใหม่ที่แบบอาจจะแบบลงไปแล้วเลือกตัวผิดเว้ยสมมติว่าเราต้องการ carry เราดันไปเลือกแทงอะไรเงี้ยถ้ากดพลาดก็มีความเสี่ยงที่เราจะแพ้เกมได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนได้แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงครับตรงนี้เนาะก็สรุปเลยนะครับ trait Monster Trainer เนี่ยเป็น trait สุดเท่นะสำหรับผมแล้วก็เหมือนเราเลี้ยงโปเกมอนน่ะผมว่าอันนี้เนี่ยน่าเล่นมากๆนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าใครชอบอะไรที่สามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆมีพลังที่ EVO ตัวเราเก่งได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ลองมาเล่นดูนะไม่ควรพลาดเลยนั่นเองครับแล้วก็ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ Richmanshop No1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดใต้คลิปลิงก์ด้านล่างได้เลย